ก็เช่นเคยนะช่วงรีวิวสินค้าไอทีนะครับ รีวิว AirPods Max เพิ่งได้รับหูฟัง AirPods Max ที่สั่งออนไลน์จาก Powerbuy มีลดราคาเกือบ 5,000 บาท เอามาลองนั่งฟังเสียงอยู่อาทิตย์หนึ่งสรุปได้เลยว่า ถ้าไม่ใช่fanboy Apple แนะนำให้มองหาตัวอื่นที่ขนาดนี้ น่าช่วยประหยัดได้มากกว่านี้ จุดเขาจริงก็คือ 1. เรื่องการ Connect กับอุปกรณ์ Apple Device ยอมรับว่าดีกว่าทุกยี่ห้อจริงๆ สามารถฟังสลับกันบน iPhone iPad Mac คือสะดวกมาก 2. เสียงดีกว่า AirPods Pro มาก stage เสียงกว้างกว่า คมชัดกว่า มิติมากกว่า ฟัง Max จนชิน จะกลับไปฟัง Pro นี่ลำบากเลย หูมันจะชินเขาแล้ว 3. หนักมาก หนักจนรู้สึกได้เลยว่าสวมนานๆไม่ไหว ถ้าไว้นอนฟังบนโซฟาก็โอเค นี่ฟังนี่ไม่ไหวหนักคอหนักหัว 4. ถ้าใช้กับ Apple Device แน่นอน คุณได้ 3D Spatial และ Dolby Atmos ซึ่งหูฟังตัวนี้ทำได้ดี และ 5. วัสดุดี งานประกอบ สมกับเป็น Apple แลกกับค่าตัวที่แพงรองรับได้ แพงแต่มันก็มีเหตุผลของมันนะครับสวัสดีในช่วงรีวิวสินค้าไอทีคงจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสายตามในการชมด้วยสวัสดีครับ